พี่น้องพี่น้องพี่น้องมาสะอื่นสะอ่อนมาแสบมานัวนำยายานี่เด้อ มื้อนี้ไปงานไทย ไปหาซื้อของซื้อแนวอยู่แนวกิน ของไทยเนาะเพิ่น มีแม่ค้าคนไทยมาขาย อืม บังเอิญไปพ้ออันเนี้ยบักต้อง ของมักยายาแม่นบ่ ยายามักกินในข้างในมันน่ะแซ่บอืม บ่เคยตำจักเที่ยดอกเพราะว่าบ่รู้ว่ามันมันมันตำได้ตำเป็นนะ ก็พอดีสมัยใหม่เนาะมันมีโซเชียล คนนั้นคนนี้โพสต์ลงตำบักต้องตำบักต้อง เทิงร้านค้าที่เพิ่นตำบักหุ่งพวกยำจั่งซี้น่ะ เพิ่นก็ว่าตำบักต้องตำบักต้องแม่ยายาก็คิดเนาะโอ้ตำบักต้องจั่งใดน้อวะ บ่เคยมีโอกาสได้กินตำบักต้องจักเที่ยเพราะว่ามันบ่มีเนาะอยู่นี่เนาะอันนี้โชคดีว่าไปงานไทย แพงก็ซื้อมากินพี่น้องหน่วยละห้าร้อยบาทอืม เพราะว่ามัก บักต้องมักในข้างในมันน่ะ เราอยากลองเอามาตำเบิ่งมันสิแซ่บคือจั่งซุมเพิ่นเฮ็ดตำ ลงโซเชียลบ่ซั้นเดะ ซิมเบิ่งแล้วพี่น้อง แซ่บคัก สมใจอยาก ฝันอยากกินพี่น้องเอ้ย ตำมั่วๆเด้อๆดาวๆไปบ่รู้สูตร ตำคือตำบักหุ่งบ้านเฮานี่ล่ะ ว่าแต่มีชูรสน้ำปลาปลาแดกแซ่บ บ่หาแต่ใส่บักนาวพี่น้องบักต้องมันส้มอยู่แล้ว อืม แต่อีกอย่างอยู่บ้าน อยู่บ้านยายาเนาะมันบ่ค่อยมีบักตองหน่วยใหญ่ๆจั่งซี้นะ มีแต่หน่วยขอลอแคแลหน่วยน้อยๆอืม แล้วก็บ่ค่อยมี อืม ได้โอกาสบักต้องหน่วยใหญ่ก็ซื้อมากินในมันแล้วก็ซื้อมาตำ ปอกเปียกออกแล้วก็สับเนี่ยเอามาตำ
<laughs> Can I prove spicy or not?
Little bit ลูก ลูกสาวก็อยากซิมนำ อืม ตำบักต้อง
Nee, niet lekker.
<laughs> เอาส้มเนาะ
Eh,
<laughs>
gadver.
อืม พี่น้อง เท่ากับว่าซื้อบักตองมาหน่วยละห้าร้อยเนาะอันนี้ก็เท่ากับจานละห้าร้อยไปอืม แซ่บสมแพงอยู่ดอกอืมแต่วางสั่นรูปบ่เสียดายดอก <laughs>
One more. I want to prove one more time.
อะไรเสื้อลูก อืมข้าวเหนียวมะม่วงเดี๋ยวมาม่ามาเกินพยาว
Nee.
Eventjes, ja?
Mom, when will you stop the video?
Bijna ลูก bijna.
Because I will dance.
อืม Eventjes. Één minuut klaar. แซ่บ <laughs> อื
Oh.
ม กินครั้งแรกตำบักต้องแซ่บคักถึกปากถึกใจ โอ้ย
Sweet little boy, I know what you want from me.
อืม
La la, la la. Sweet little boy,
แซ่บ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 
mm, not just a fantasy.
อืมสิตั้งใจกินดีๆแซ่บๆนัวๆพี่น้องถ่ายวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งว่าแม่ย่าได้ตำบักต้องความฝันอยากกินเนาะค่ะเนาะไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะโอ้ยแซ่บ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 
Dan heb je geen.